มิลินทปัญหาทุติยวรรค ปรินิพพานปัญหาที่ 4 ถามว่าผู้ที่จะไม่ต้องเกิดอีกนั้น จะได้เสวยทุกข์บ้างหรือว่าหาไม่ได้ ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามอรรถปัญหาอันอื่นสืบไปเล่าว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า บุคคลที่ไม่ปฏิสนธิ ไม่เกิดใหม่ในภพเบื้องหน้านั้น จะได้เสวยทุกข์บ้างหรือว่าหาไม่ได้ พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ คนที่ไม่ปฏิสนธิไม่เกิดอีกนั้น เสวยทุกข์บ้างไม่เสวยทุกข์บ้าง พระเจ้ากรุงมิลินจึงตรัสซักว่าอย่างไรไม่เสวยทุกข์อย่างไรเสวยทุกข์ พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ท่านที่ไม่เกิดอีกนั้น เสวยแต่กายิกะทุกข์ อันประกอบในกาย มิได้เสวยเจตสิกทุกข์ขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นประชากรถามว่า อย่างไรเรียกว่าทุกข์ประกอบในกาย อย่างไรเรียกว่าทุกข์ประกอบในเจตสิก พระนาคเสนจึงวิสัชนาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ เหตุปัจจัยอันแต่งกองทุกข์ในกายนั้น ยังไม่ดับ ก็ยังมีทุกข์อยู่ และท่านที่เป็นขีณาสพนั้น เสวยทุกขเวทนามีในกายนั้น เหตุว่ากายของท่านนั้นยังเป็นเชื้ออุปาทานตกแต่ง มีเหตุปัจจัยไปกว่าจะถึงนิพพานในปัจฉิมชาตินั้น ท่านที่เป็นพระขีณาสพ จึงเสวยทุกข์สำหรับกายให้อาพาธเจ็บไข้ และต้องบาดเสี้ยนหนามยอกนั้น ท่านก็ได้เสวยทุกข์อันเจ็บปวดในกายขอถวายพระพร ที่ท่านไม่เสวยทุกข์อันประกอบในเจตสิกนั้น คือเหตุปัจจัยที่แต่งจิตเจตสิกดับแล้ว ไม่มีโลโภโทโสโมโหกิเลสตัณหากิเลสตัณหาไม่ได้มีเหตุดังนั้นทุกข์ในจิตเจตสิกจึงไม่มี มีแต่ทุกข์อันประกอบในกายขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี จึงมีพระราชโองการซักว่า ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า ถ้าแม้นว่าพระอรหันตาขีณาสพเจ้า มีทุกข์เกิดในกายอยู่กรณี เหตุไรจึงจะได้ไปนิพพาน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ท่านเสวยทุกข์ก็แต่ทุกข์สำหรับกายอันเป็นเชื้อสายอุปาทาน ท่านมีราคะปราศจากสันดาน หาเหตุปัจจัยที่จะแต่งไปไม่ได้ ท่านก็คงจะไปนิพพานโดยฤดูกาลอันสมควร แล้วท่านก็ย่างเข้าสู่พระนครเมืองแก้ว อันกล่าวแล้วคือพระประถมโมขมหานครนิพพาน อันดับเสียซึ่งชาติกันดาร ชรากันดาร พยาธิกันดาร มรณะกันดาร เป็นที่สุขเกษมเอกันตะบรมสุข ปราศจากทุกข์ในสงสาร สมด้วยถ้อยคำพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรพุทธอัครสาวกวิเศษนิเทศไว้ เป็นคาถาดังนี้ นาภินันทามิมรณัง นาภินันทามิชีวิตัง กาลัญจะปฏิกังขามิ เวทนังภัตตะการโกยถา นาภินันทามิมรณัง นาภินันทามิชีวิตัง กาลัญจะปฏิกังขามิ สัมปชาโนปฏิสโตติ กระแสความในพระคาถานี้ว่า อะหังอันว่าข้า นาภินันทามิ มิได้ยินดีบัดนี้ มรณังซึ่งความตาย อะหังอันว่าข้า นาภินันทามิ มิได้ยินดีบัดนี้ ชีวิตังซึ่งจะมีชีวิตเป็นไป ภัตตะการโก เปรียบดังพ่อครัวเชิญเครื่องเสวยคอยท่าสมเด็จบรมกษัตริย์จะเสวยเมื่อใด ก็ยกเครื่องไปถวายเมื่อนั้น ยะถา มีครุวนาฉันใดเล่า อะหังตัวข้าพเจ้านี้ ปฏิสโต มีตัณหาปราศจาก มีกิเลสราคะอันขาดจากสันดาน สัมปชาโน มีสติรู้รอบคอบเป็นอันดี ข้าพเจ้าจะถึงแก่มรณะก็ไม่ยินดี จะมีชีวิตเป็นตัวเป็นตนอยู่ก็ไม่ยินดี กาลัญจะปฏิกังขามิ ข้าพเจ้านี้ปรารถนาซึ่งการอันควรที่จะเข้าสู่พระนิพพาน เปรียบปานดุจพ่อครัว อันคอยการอันควรนั้น สิ้นคำพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเท่านี้ เหตุดังนั้น ที่ท่านจะไม่เกิดอีกนั้น ยังมีชีวิตอยู่ จะเสวยทุกข์สิ่งเดียวแต่ทุกข์ในกาย ทุกข์ภายในเจตสิกไม่มี ท่านคอยการสมควรของท่านแล้ว ท่านก็เข้าสู่พระนิพพานนั่นแหละ ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี ได้ฟังพระนาคเสนวิสัชนาชนี้ ก็มีน้ำพระทัยหรรษาทรงพระโสมนัส มีพระราชโองการตรัสว่า กัลโลสิพระผู้เป็นเจ้ากล่าววิสัชนานี้สมควรนี่กระไร สิ้นวิมัติสงสัยของโยมในการบัดนี้ ปรินิพพานปัญหาเป็นคำรบสี่ จบเท่านี้